วันนี้ฟังเพลงร้องสดกับธรรมชาติ สมัครรักสมัครแฟน คุณเอ๋ยสงสัยไม่เคยมีแฟน ที่จะมาเกี่ยวแขน คู่เป็นแฟนของคุณ เมื่อยามผมจอง เห็นต้องหลบชุนละมุน สงสัยแท้แม่คุณ จะรอไออุ่นจากใคร คุณครับ สงสัยไม่รับเป็นแฟน หนุ่มๆเสนอทั่วแดน พี่ขอเป็นแฟนเคียงกาย ผมก็สมัคร ขอรักจากห่วงหัวใจ เป็นแฟนสักคนได้ไหม เอาไว้ใช้ก็ได้คนดี คุณสวยเกินไป เห็นมีชายหมายปอง กลัวตกกระป๋อง เธอไม่มองมาสักที เจอกันที่ไร คุณเอียงอายนายนี้ หรือตัดไมตรี ที่ผมนี้เสนอยิ้มไป ขอให้มีความสุขครับ สมัครรักสมัครแฟน